ป้าฝนแม่พี่น้องเลย พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันแน่นี่ แม่อ้วนเอายัง
ในผักหอม
ได้ผักหอม
โอ้ยจะได้กินนะฮะ
เอ้ ยเนาะ เออ โอ้แม่พี่น้องเอ้ยออกกำลังกายบ่นี่อืม
ออกกำลังกายแล้วบอกพุงข่อยย่อย
กระดูกพระรามเนาะ โดย อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
มาเบิ่งผลงามเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้จุจึงจิ้วอยู่
ปลูกผักได้เฮ้ย
คือขี้ดินแข็งเด้อเฮ้ยขี้ดินชะอันนั้นขี้ดินเฮเด้อเฮ้ย
อ๋อสิเป็นหยัง
เห็นบ่งามเด้อเฮ้ย
เราหดน้ำคู่มือสิบ่งาม
ขี้ดินนี่มันในซับนะนี่แต่ขี้ดินเฮทั้งนั้นเลยอ้า <laughs> วันนี้ขึ้นมืออีสังเด้เนาะ
ข่อยจะปลูกผักข่อยจะไปเอาขี้ดินน้ำมันไปก่อน
ดินยัง <laughs> จะเอาขี้ดินยังมาใส่ ตั้งใส่กระถางหันเออ โดยดกโดย เนาะ จะมาแรงฝนตกน้ำท่วมเด้อ
พ่อสร้างว่าวแท้กันดูคู่มือกะ
อืม ขี้เดียดเด้เด้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาลูก อีดามา
เวลากันดูอีชื่อ
นี่ แม่นอยู่บ่นี่
ใช่ เบิ่ง เท่นะ
แม่นอยู่บ่
อืมอืมก้อนได้ลูก อีดาสบายดีปะรุงเนี่ยลูกคำแพง
ไป ไปอยู่
โดยว่าแจ้งแจ้งนะกว่าบ่แจ้งอยู่กะ หาหน้ามาไหม หาหน้ามาไหมลูก
แม่อ้วน เอาคนบายบายแม่อ้วน
เออ
เอาคนบายบายแม่อ้วน
ฮะ
เอาคนบายบาย
มาขุดไว้ไว้ในอ้วน
นี
แป๊บนึง่ แม่เอาล่อให้
เซล่อแล้วมันยังหลอกก็หลอกคือยังขามันคือเป็นตังเซ็งตังซังไว้ซี่แทบอยู่
สิแหละล่อคนดุ ล่อ ล่อคนดุดิเอาไหมลูก
<laughs> ท่วมแน่นอนแมลงนี่มื้ออื่นน้ำหมกแกง
ระวังน้ำท่วมเพื่อนเด้อ
โอ้ยกันมาถ่วมเพื่อนข่อยข่อยเพื่อนเจ้าคุณสองคนนี่
มันแกถุงหน้าดิ
เออ
โอ้ย
ไอ้ถุงหน้าเจ้า
อืมควันดูว่าพี่ดาพี่
ข่อยก็เบิ่งน้ำหมกแกงแล้ว
กามันสีนั่นจะกะ
ไปหาเก็บหาเก็บกบเก็บอึ่งนี่เนาะ เฮ้ยเฮ้ย
จะขึ้นมาหาน้องบิวพี่เด้อ
เฮ็ดหยังน้ำท่วมบ่
เอากาว่าน้ำท่วมกับทั้งนี้มันสูงแน่
น้ำท่วม สบายดีจ้า
ทุบในพักให้ข่อยนะ
สบายดีใช่ในพักนะ
น้ำลานน้ำลูกข่อยฮะ
นี่นะให้ถุงยางน้ำตาลเนี่ยเอาเงิน
ไปลูกไปลูก เฮ้
เนี่ยถุงยางน้ำตาลน้ำคู่เนี่ย
มาลูกมาช่วยมีอ้วนนะมีอ้วนดุมันได้มื้อนี้นะ
เอ้าเอ้าดูผมมือ
เอานี่
เห็นเลย
เอานี่
โอ้ยจะรู้จะกระเชื่องหมูเนาะ
บ่เห็นดิ
ย่านคนย่องวะ
มาดูกันไว้
มึงนี่ลูกสาวย่านก็เลยย่านยังจะมันสิแตกว่ามันบ่ได้แตกได้ลูก
มันบ่ได้แตกแล้ว
เดี๋ยวเราสิแตกเราปล่อยมันแตกเด้อเราปัง
อย่าเฮ็ด
ให้เฮ็ดนะฉัน
บ่ได้บ่
มันได้แล้วกระเทินเด้อ
ออกคักไรในเนี่ยมันที่เฮ็ดง่ายๆเด้อ
คอยก็เฮ็ดนานไง
อืม
อ่ามีอ้วนดูมันจะช่องให้ดิ้งดูนี่มึงเบิ่งชูให้มีอ้วนนี่
ข้างนะ
ทำไปจ้า
เอาไม้มา
นี่นะอันนี้เนาะอ้วนถ้าหาบ่สะมันหั่นนะ
โอ้หลานสาว
เสียล่อแล้ว
ลูก
ล่อก็ล่อคนดุอ่ะฮะไปดูสิ อยู่ไส อยู่นี่อยู่นี่จ้ะว้าย
อะไรตามเสียผู้สาวเนาะวิว
สาวนี่เนาะ
อู้แม่อ้วนนี่ใช่ลูกนี่ยังครบนะลูกหมดจัง
มาเกาให้
หมดครบลูกสาวเลย จะได้อาบน้ำเลิกเด้ออาบน้ำเด้อซาหัวเนาะ
อ้าว
อืมเบิ่งแม่อ้วนปลูกผักแล้วอาบน้ำซาหัวนี่แม่อ้วนนอน นอนแม่อ้วนซาให้เนี่ยสายยาง
ชาหวยชาหวยอายนี่เด้อ
ถ้าเขาว่าให้เอาแม่
ซาหัวเหี่ยวนี่
คืนบัด
<laughs> เจ้ายาวยา
ชาหวยอาย
ใช้เกิบเป็นเบื้องนี่ลูก
บ่ไม่อ้วนนะไม่อ้วน
ใช้เกิบนะเปลี่ยนเบื้องแน่
เจ็บเลย
บ่เจ็บคอยว่างลง ใช่ชอบใส่ลูกเลย
บ่ไม่อ้วนด้วยเตี้ย
ปะพิงมาเลย
เมื่อเลย
ไป
เขาก็
วิ่งเขาเกิบ เทออก
บ่
ไปเถอะ
บ่ไม่อ้วนดิ
หัว
เกาหวยอาเงินในเด้อเสือกอาเงิน
เขาเขาวงเลย
อ่ะ
ไปไปมา
อันนี้
ได้เข้าลูก เอาเบิ่งเน่คนดูนี่แล้วเราอยู่หมองเก้าแล้วนุ่มน่ะ อยู่หมองเก้า
ขึ้น
จมเลย
ขึ้นบ่ ที่ขึ้นเยอะบ่เดี๋ยวนี้
ขึ้น เอาวงเลย
เอา
ถือลูกถือให้ไม่อ้วนว่านเลย ไป
ว้าว
อืม
ยังไง
เด้กกน้
บ่คือสายให้กู เอาลุงเนาะ
ำใส่กระดึงมา โอ้ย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 
โอ้ย เกือบสิบ่รอดเด้อ
สิตายสิตายก่อนเดี๋ยวเราไปพี่น้องเอ้ย
ตายตายตาย เลย
ค่ะเบิ้ง
ฮึบฮึบ
พักไม่อ้วนเพิ่นปลูกเนาะ
ฮึบฮึบอุ้ย อุ้ย
สิเป็นจังใด
ไม่อ้วนดุมันได้ไม่อ้วน
ปลูกเนาะสวนเฮากะ
เอ้าคืออยู่ไกลแท้เลยมึงเนี่ย
เฮ้ย
มึงเนี่ยร้านชาเมื่อกี้ไกลกันเลย
ผักข้าวพุ่นก็ใหญ่เลยเด้หนังงามเลย
ต้องกันลูก
อืม
จะคิดลงบ่
เบี้ยงม่วงนี่ข่อยกลนมาแต่เฮือนในให้แน่น่ะเสียบใช้ได้สามสี่เบี้ยวะ
เอาก่อนให้มืออ้วนหดก่อน
อ้า
ต้นต้นหยังต้นมะกรูดบ่ไหว
ก็มาขามหวานได้นี่นะ มากนั่น
ชอบโอ
ส้มโอกูกูด้วยกกเดียวนี่
ตืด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 
แตงโม น้ำมันชมโอ
โอ
โอ้
้
โอ้น้ำข้าวน้ำหอมเห็นไหม
โอ้แล้วมะพร้าวน้ำหอม
ข้าวน้ำ
ฮะ นะคะ
โอ้แล้วบักแตงโม
ตรงนี้อันนี้นะเบี้ยดอกเรืองเนาะดอกใหญ่ได้ใบมันนี่
อ๋อมันก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมเยอะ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 เอ้ยเฮ้ย
น้ำมา อ่ะ เอา
โอ้ย
มันจะดูเอาเลย
มียังมันสิรุดนะ
กบเลย
ยันแต่หมดได้มาแขนเอาไปกินก่อน
เอาเอานะมาใส่ดิ
งู วัน
นั่งอยู่บ่คนอีหลาน
จะ
ยัง
เออแปลมานี่
จะอยู่ทางใดมันไม่ใช่ว่าเดโบ
เดี๋ยวหมดจะเอาไปกิน
ข่อยว่ายังชีข่อยเห็นผ่านตาที่ชี
เออข่อยเห็นอยู่คนอยู่ไกลคือกัน
หาด
ข่อยบ่เห็นค่ะ
เอาเด้อดิ ไปเอามาดิ
เย็นบ่ลูกเย็นบ่
เงินไปเอามาดิ ข่อยเห็นอยู่แถวต้นไม้ เออ
นี่นะหอยยังแต่งเนี่ยแม่นจักนี่
เฮ้ย
เออเออเออแม่นี่นี่นี่แม่ไปลูกไป
เออ เอามาข่อยใส่
อืมพริกกระชุกตุนข้าวกอกเลย มันเหี่ยวเลยเปิดบ่ได้แล้วฮะนั่น โอ้ยบางคนเปิดได้บ่เอาเนาะ <laughs> คนเฮาก็ได้ อันนั้นน่ะหัวไหลนั่นน่ะ
ไม่อ้วนนี่พี่เลิกกระตาไม่อ้วนนี่
นะ
พี่เลิกไม่อ้วนมื้อนี้ทีเดียว
เอาข่อยเห็นแล้ว
ตาเสียไปเช้าเพิ่นว่า
พอพูดมาโลกอะ
มันต่ำเลย
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด้อเด้งดังเด้อเด้งดังเด้อเด้งดังตึม
บรรยากาศเย็นแห้ง เย็นสดชื่นเด้อมื้อนี้
ตึม
ปลูกผักบุ้งกัน
ฮึบ ฮึบแกจะเด้ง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 ดังตึม
ใกล้ๆ ดึงๆๆๆๆ ได้จุดดูกัน
เอาเกือบเขาเฮียฉันนะ เป็นใจ
เอาลองเพลงให้ฟังนี่
อ่าเด้งแกเด้งแกได้เด้งแกเด้งแก
ก็เพลง
เป็น
ตัวแฟนมาจากไหนตัวแฟนมาจากไหนดู
มีเอาละเดือนเจ้าก็มี
ตัวแฟนมาจากไหนดู
เดือนเจ้าก็มี
ตัวแสง
ตั้งเป็นตู้ต้มดาว
ตัวแฟนมาจากไหน จากไหนมาไล่ทุกวัน บ่นดังนี่ก็ดูกันนี่ แม่ไม่อ้วนนะ
ภาคดังอายังมีคนที่บ้าน
นะห้องไงปลาลุงพังดู
อัน
ตัวแฟนมาจากไหนดู
อันอยากงงอ่ะ
อ่ะลุงจ้ะ
ลูกใจ
ขอบใจ
ใจ
ขอบใจเด้อ
มือไม่อ้วนมือแดงมือดำบ่ได้มึงเนี่ย
มาเบิ่งมาเบิ่งพอดีเราเอาสายยางมาฉีดเต้นเต้นครบๆไปได้มืออื่น
เป็นอะไรกันยามันแหละขอจบ ตัวแฟนว่าจังไหน
บอกไม่ได้เสียมวาดหัวโอ้ย
ห้าขวบไป
จังน้อยมาไล่ทุกวัน
วัน
บ่เดียว
ยายงานงานงานข้างกัน
อืม
อายุบุฟ
บ่เมื่อยแล้วเจ้านะ
ยังห่างจังเลย
อืม อ่า
มีแต่ลูกอยากช่อยนี่
เอาเต้นนะเต้นไม่อ้วนนะเป็นกำลังใจไม่อ้วนนะ
อยากจะเด้งเด้งเด้งหน้าเด้งดังอยากจะเด้ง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 
เออ โอ้โอ้ <laughs> กูดิ้งนะบิว
ว้าว โคตรไปไหน
หัวหัวมาสำลักน้ำลายแหละป่ะเนี่ย
เดี๋ยวมื้อหน้าอันลุงแก้วเราฉีดชายางเปิดไปบ่เลย
บ่ไป
เห็นบ่ เฮ้ยสิว่าอีหยังอันนี้เขาคือมาจ้องชื่อนะ
ก็บ่เห็นไปทางดิ
อืม
อ้าตูแดดนะดึงขึ้นในส่งลูก
ยัง
เอ๊ะเจ๊เจ๊เจ๊บายบ่ได้บายบ่ได้อีกละบายบ่ได้เบื่อ
นี่ยัง
เบื่อได้
ตายเบื่อ
นี่
ลูกเบื่อ
ตายล้างมือมีอ้วนเลย
อย่าขามุดแน่น่ะนะ
ดังมือ
ตรงตรงตรงนะมีอ้วนตรงลูก เออ
ไปขอไปขายเครื่องไม่อ้วนมาเฮ็ดหยังอันนั้นวะ อ่า
แต่สีแปลกๆแท้มันนี่ดิ
อ่า
เสียงพ่อคึมคึมผ้าคึมผล
โอ้ก็ได้
เออ
บ่นะ
พอจะอากาศก็เย็นมานี่
<laughs> กลมหุง ได้เบี้ยหนึ่ง แต่ช่างเนี่ยมันเป็นแต่ตัวผูกเนาะ อุ้ยก็ก็มาอ่าก็มาขี้หูด อือหือหอมจังเลย กกนั่นน่ะยังไม่ได้ปลูกเลยน่ะกกแก้วมังกรนะ
ยังพันปลูกบ่ได้นี่
ย่างอยู่น่ะ ซื้อมาแต่เข้าไป ไปเคยนะ คือมีมอนไม่แมน
ไม่ใช่กับ แดงอังจ้องลูก
แดงอ่องต้อง
แดงต้องอยู่
พี่ดึก
ว้าว
แล้ว แดงอ่องต้องอยู่
มันชุกเลยได้ลูกมันก็ได้แดง
อยากจะเด้ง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 เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเด้งเด้งงานเด้งดัง
<laughs> คือเป็ดแท้ เปลี่ยนท่าเต้นได้ดูอ่ะเปลี่ยนท่าเต้นดู ท่าไปเลยก้อยละท่าอันเต้นงามๆนะบ่
ลูกเอ้ยลูกบิว
ไปแม่ไปนอนไปไปนอนน้องซาหัวปะ
มา
ให้ไม่อ้วนชาหัวให้อาเงินดู
เจ้าวัวเจ้านี่
นี่ <laughs> บอกว่าให้ไม่อ้วนซาหัวให้เอาเงินดูบ่ซาหัวให้เฮานี่
เอา
ไปได้ไปซาอยู่ไสนอนซาอยู่ไส
ให้ชาให้ชาน้ำในกลัวลูก
มัน บ่
เอา
แล้วจกปากนะลูกขี้เดียจ
เรียบร้อย
จะนำไปไหน
โอเค ไม่อ้วนเป็นคนเก่าเนาะ สองหัวคน เอาตาย
<laughs> <laughs>
เท่
อะไรวะ
ชื่อง่ายกับเท่
อืมปลูกผักชำนี่ก็ชื่อกะเอ้ยปลาลุง
อากินเอียไม่อ้วนนะ
มะพร้าว
อมยิ้มบ่นี่
เออ
อืม
ขึ้นข้ามขึ้นข้าม ครับ
เดี๋ยวอ้วนลมสิเล็กเลย
เออ
พยาน
เอาต่อได้เว้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
เราขุดขุม
จะไม่แน่ลูก
เราขุดขุมปานมักมูแล้วเราขุดขุมต้นดอกไม้นะต้นไม้
ไว้ดึงไว้ ขาลูกกี่ฉีกเดี๋ยว
ดึงไว้
โอ้
โอ้โอ้โอ้
จับ <laughs> ว้ายตกแล้ว
เริ่มชนะ
เออเอาสิลมสิลม
เอามามามาเอาสิล่มเอาสิล่มชนะ
มึงแน่นกมันเข่าห้างมันนะ
เอาพี่ไป
เอาขึ้นแอวตัวนี้บัดนี้ ไป
บ่เป็นท้องมึงดอก
แม่ แม่ว่า
อะไร
ออกกำลังกายแม่นว่ากี่นี่
เออบีบเบิ่งชื่อกะ
อย่า
แม่นบ
เป็นหลัก่ฐานเด้อนี่ พี่เจมส์
เจ้าก็กับผัวเจ้าจะได้เช้าๆนี่
ฮะ
อ่าบ่เป็นท้องเจ้าเว้ย
ฮึบ ฮึบ
มันเข้าได้บ้านได้มันยังสิมาเอาจ้ะบ่
เออ
ฮึบ
แม่แม่ครับคะแนน
ฮึบ ฮึบ
ตกนะลูก
หันไม่อ้วนจะไปเชียร์หญ้า
แม่ครับคะแนน
เอาลงโต๊ะนี่
อันก้นลงไม้ได้บัดนี้
ลงโต๊ะ
พอหักหมดนะ
เออพอหักได้ลูกพอหัก
เออเอาเอา เห็นยังเห็นแล้วนั่นลงนะมี่ เอาก้นลง
เออสร้างเฮ็ดอันนี้ก็ได้นะ
อย่าเฮ็ดลูกหล่ะอย่าเฮ็ด
เอาก้นลง นี่นะนอนลงซะหัวนี่นะ
หมูแล้วสิครึ่งได้ด้วยตัวเฮ็ดท่าน
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวเด้อบัดนี้เด้อ
ฮะ
ป้าเดี๋ยวเด้อบัดนี้
อ่ะอ่ะโต๊ะลงมานี่โต๊ะลงนอนลงนอนลงนี่ใส่หัวนอนนี่ อ่ะนอนให้น้องด้วยเอ
อย่างคอหักเอง
อ อ่ะมาเอาหน้ามาใส่มานี่ อู้คักอะไรนี่
ไอ้กันไหม
เจ็บยัง
เจ็บคอ
เอามอนมานอน
เอาหมอนมานอน หมอนนี่ใช่
อยู่ในคือ
อ่ะมันก็ซ้ำรถไป
ให้ไม่อ้วนล่างหวยไป
ไปบ่ไปเอาซ้ำไปบ่ลูกไปบ่
ฮะ
เอาเอาซ้ำไปไป วิว ฮะ
กำ กำลังมันว่าว่าไม่อ้วนไปเชียร์หญ้า
มันเย็นนะลูกกินแล้ว
เอ๊ะปู่หรือขับบ่ล่ะ
อืมหอยลูก นะใกล้อ่ะมะ
อ้า
กลับมาหอยมะ
แต่เขียวบ่มี
กำลังเชื่อว่าไม่อ้วนกำลังไปเชียร์หญ้าดอกไม้ให้ว่าป้าเสียงปึ้ง
กลับมาก่อนกลับมาก่อน ห่อนบ่
ห่อนเด้อเด้อห่อนเด้อป้านเย็นเด้อ
มันใกล้สิเย็นแล้ว
เอามานั่งนี่
ไอ้สินอน
อ้าวใหญ่ไม่ตู้ได้แบบ
สินอน
อย่ามาแยก นอน
ไปไปไปอาบน้ำไป
นอนกัน นอนกันหลับแพงกันแพงกันนะแพงกัน
อากาศเย็นอยู่
แพงกันลูก
ใครอยู่มันนี่
เอ้า เนี่ยนะ หาคอบ่
แม่มันคาคอ
ในกับบ่อื่นน่ะใน
เอาบ่ เอาอยู่บ่
ยันคาคอใช่ลูก ตัวก็ย้ำเลย
เอาเนาะห่อมาสิห่อมาสไปเดอร์แมนมาละ
อย่าตกปาก
เอาเลย <laughs> น้ำน้ำผักร้านนี่ถึกแล้วเด้
บ่มีปีกบ่
แบบนี้แบบนี้
โอ้มาเลย
เฮ้ยใจ
เกี่ยวนะ
หัวก็ได้กระแดก
ได้ปลาลุงมาเขี่ยวไปกับขนมมาแล้วอ่ะ
ไปกับแม่
โอ้
แม่นห้อง มีเสียงว่า
ยังไงนี่
ฟังพังไหมเปล่า เว้ยอย่าลงเลยแข่งนะ
ไปกับแม่
อึ้งห้องบ่ฝนจิตกเลย
เออมึงจ้าบ่ลูก
ข้าวลูกหลานมันจังมันยันตก
คนจะตกเลยอึ้งห้อง
ห้องขามันอยากออก
ว่ายาเดี๋ยวนี้ไม่อ้วนปลูกผักกับฝนจิตกกับแม่นะดิอึ้งห้องถ่าเด้
เอาอีกแล้วดิ
นี่แล้วก็บอกเนาะ
เออ
วิว
เด้อจับเด้อเด้อ
เออลูกหิวเลย
เฮ้ย อย่าเฮ็ดคนเด้อ ต้อง เฮ้ย
เดี๋ยวเลยหิว
ต้องหัวแตกแล้วหันอาหารอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกหล่ะนอนนอน
แล้วผักร้านจะถึกไร
นอนนอนลูก
นอน